คอมเมนต์เกี่ยวกับน้ำปลาร้าอย่าไปกระทบกระเทือนกับโรงงานเขานะลูกนะตอนนี้อิ่มสุขเขากำลังจ้อง TikTok แม่อยู่เพื่อฟ้องดำเนินคดีประมาณเก้าเคสนะลูกมีสติในการคอมเมนต์ค่ะเมื่อเช้าแม่ก็เพิ่งฟ้องไปห้าคนนะคะไปดูใน Facebook แม่ได้นะแม่คอมเมนต์ดีๆนะลูกเราจะได้มีความสุข joy ๆกันอย่างยาวนาน เข้าใจไหมคะคอมเมนต์ที่ดีอย่าอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ สนามบินดอนเมืองครับอ๋อเหรอคะแล้วก็ TikTok มันทำมันหา ไอ พี ง่ายนะลูกเพราะฉะนั้นมีสติในการคอมเมนต์ค่ะ มันหามัน TikTok มันหา ไอ พี ง่ายมันค้นหามันหาง่ายลูก แม่ใช้รองพื้นอะไรคะยี่ห้อปกติเพชรแกทำคอนเทนต์กับนายอั๋นคนกาฬสินธุ์หน่อยสิอืมดิฉันไม่รู้จักเขาอะค่ะ แม่สีปากคือดีมากหัวเราะหน่อยแม่อยากไปถ่ายรูปด้วยมากเลยครับเอ้าแล้วทำไมไม่ได้มาถ่ายรูปอะคะแม่ปักตะกร้าหน่อยเอาไลน์นี้ไม่ปักตะกร้านะคะอยากซื้ออะไรไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะไลน์นี้ต้องการที่จะ พี เค หาเงินค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ อ้าวไม่ไปอยู่กับแอนนาแล้วเหรอไม่ได้บอกว่าจะไปอยู่กับน้องนะคะแค่บอกว่าจะไปเที่ยวเยี่ยมหาน้องหอพี่เพชรเขาไม่ได้ให้คนนอกเช่านะคะขออนุญาตด้วยจริงๆค่ะ วางตัวแบบลูกคุณหนูสุดๆไลน์นี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ พลอยใสรอจนเปื่อยแล้วค่ะเลิศก็ให้พลอยใสโทรมาสิ พี่เพชรพี่เพชรทักไม่เป็นนะคะพี่เพชรไม่รู้ว่าการ พี เค ทักไปตรงไหนเพราะเราไม่ได้เก่งเรื่อง TikTok แล้วก็ไม่ได้คิดจะเรียนรู้ด้วยค่ะ พี่เพชรจะบินไปกรุงเทพพรุ่งนี้ค่ะย้ายเข้าบ้านสิ้นเดือนค่ะว่าจะไปเยี่ยมแอบไปเที่ยวกับแอนนาสักห้าวันไปเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอของขวัญหน่อยค่ะ ใช้ลิปอะไรคะสวยมากอ่าแบรนด์ปากดีของคุณกันค่ะมีที่ตะกร้านะอย่าให้พูดเยอะนะพูดแอปแอป I love TikTok I love TikTok แม่พูดอะไรเป็นความจริงไหมตอนแรกบอกจะไปอยู่กับแอนนาก็นี่ไงก็จะไปอยู่กับแอนนาห้าวันนี่ไง วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวค่ะไม่สะดวกเพราะว่าคนดู TikTok น้อยมากบ้านมีกี่ห้องพี่บูมมีสองห้องนอนด้านบนแล้วก็พี่เพชรแม่จะนอนด้านล่างลูก บ้านใหม่บ้านเช่าใหม่แม่มีสปอนหรอหนูคิดว่าหนูคิดว่ายังไงล่ะลูกคนระดับแม่ เน็ตไอดอลชื่อดังระดับแม่ ตัวจริงแกนิสัยดีตัวจริงแกนิสัยดีมากนะแกดูไม่เคยเอาเปรียบใครขอบคุณมากๆค่ะคุณบอสซ่าเคยไปกินกับเที่ยวกับเคยไปกินเที่ยวกับเพชรเหรอคะถึงรู้ เคยไปกินไปเที่ยวกับเพชรเหรอคะถึงรู้ น้ำปลาร้าอูน้ำปลาร้ามีเยอะมากเลยค่ะเจ็ดสิบโหลค่ะ เจ็ดสิบโหลค่ะตอนนี้ ขายไปเรื่อยๆค่ะขายแบบแอปแอป ตั๋วเครื่องบินหน่อยค่ะ
ไปไหนอีกล่ะ
อยากบินไปหาแอนนาเล่นๆช่วงรอบ้าน
หรอ แล้วเมื่อกี้ทักในแชทบอกว่าจะชนะแม่เจ็ดศูนย์เลยหรอ ฉันสู้เธอไม่ไหวหรอกดารา
อย่ามา สามในห้าค่ะ
นี่นะคะ ชุดชมพูคือเยอะเนาะ
มีหลากหลายสไตล์ค่ะ อันนั้นคืออะไรคะระบำลิงเหรอ
ค่ะ ซ้อมไว้ค่ะ อุ้ยความเป็นดาราเน่ะเนาะแค่เริ่มก็จึ้งเลย อ้าวทำไมแบบ กล้องแม่คือแบบ ลอยแท้ล่ะ
มีบอกว่าเตรียมกระโดดน้ำอีกแล้ว
อยากได้อะไรว่ามาเลยค่ะ
แรงมาก
โหเหรอคะ ทุกคนวันนี้เราจะต้องปีนต้นสักเหมือนลิงค่ะรับบทเป็นน้องลิงนี่ อุ้ย
อ๋อ
ทาปากสีสวยแท้ล่ะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะน้องแฟรงกี้ขอบคุณน้องยิมค่ะ
อะไรอะอยู่ดีขึ้นไปสามร้อยกว่า
ทำไมต้องทำตาอย่างนั้นด้วยล่ะขอบคุณค่ะกับน้องหมาดุกดิกค่ะ
งงมาก เลิศ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เลิศ
โอ๊ย
เลิศ <laughs> เลิศ
โอ๊ย
ต้นอะไรอ่ะแม่
โอ๊ย
แม่ต้นอะไรอ่ะ
ต้นสักค่ะเหนียวเวอร์
ต้นสัก
ต้นสัก
เอาต้นสักมันมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าอ่ะ
ต้นไม้ราคาแพงค่ะ
อ๋อที่เขาว่ามันเป็นไม้สักไหม
ที่เขาเอาไปทำบ้านต้นสักบ้านต้นสักไงบ้านที่หลังแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่ว่าเป็นไม้สักไม้สักอะไรอะเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแม่ไม่ตัดไปขายแล้วมันมีราคา
โอ้ไม่ใช่ของฉันค่ะ
อ๋อมันอยู่ในเขตของใครก็คือไม่ใช่ต้นของเรา
ใช่ค่ะเขาเอามาปลูกค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
อันนั้นบ้านแม่เหรอด้านหลังคาด้านหลังอ่ะ
อะไรนะ
หลังคาด้านหลังนั้นบ้านแม่เหรอ
ใช่หลังเล็กๆนั่นไงสีแดงิ
เล ศ
ขอบคุณทุกคนอุ้ยทำไมต้องทำหน้าสวยงงทำสวยเพื่อ
เพื่อรอ พี เค เพื่อรอเพื่อรอของขวัญจากแฟนคลับ
อ๋อแล้วอ๋อ แม่ก็คือแบบว่า ต้องแบบ entertain ของเรือก็ทำหน้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มีความรู้สึกว่าตัวร้อนแล้วว่าเพราะว่าเที่ยวดึกแล้วก็ลงเครื่องบินมาเมื่อวานก่อนแล้วก็สารแหนไม่พักผ่อนอ่ะ
ดีเนาะ
อืม
มีรักสุขภาพก็ทำใจเถอะค่ะซื้อยากินเนาะ
โอ้ยก็เดี๋ยวหนูเป็นคนที่พอได้นอนสองชั่วโมงหนูก็ happy ละ เย็บเพชรมันสวยมันน่าตบเออเลิศแรง
เออเลิศ
แรงมากเย็บเพชรมันสวยมันน่าตบ
<laughs> เลิ ศ ชอบอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องยิมขอบคุณน้องแฟรงกี้ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
น้องยิมน้องยิมเขาให้ของขวัญหนูแล้วนะชิ้นหนึ่งตอนเปิดไลฟ์
เลิศ
เขาให้มาลาหนูเลิศสร้อยมาลา
เลิศ
ใช่ขึ้นเครื่องลงเครื่องทุกวันมันก็เลยรู้สึกว่ามัน jet lag เดี๋ยวมันก็อากาศอุณหภูมิมันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออตอบบ้างสิตอบอะไร
พี่เพชรรับงานติดต่อทางไหนในแชทเลยค่ะ
ติดต่อห้องแชทได้เลยค่ะช่วงนี้พี่เพชรกำลังจะหาค่าทีวีตู้เย็นโต๊ะเครื่องโต๊ะกับข้าว
เลิศ
จะเอาโต๊ะกับข้าวมาไว้หน้าบ้านเอาไว้กินข้าวแล้วก็ให้แฟนคลับดูในบ้านก็จะมีมุมไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยก็คือเก๋
เธอ เธอมาดูนี่
ๆอะไรอ่ะ
ฉันมาโหนเลยเหรอจนพังเนี่ยฉันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่หาเงินซื้อของเข้าบ้านค่ะ
ฉันหนักขนาดจนโหนแล้วไม้ไม้พังเลยเหรอวะ
แม่อ้วนขึ้นไง
บ้าห้าสิบสาม รับงานอวยพรวันเกิดไหมคะนางรับหมดแล้วค่ะทักหาในแชทส่วนตัวเลยค่ะ
หมด พี่เพชรจะเช่าบ้านใหม่หรอใช่ค่ะคุณมุ้ย
อุ้ยแฟนหล่อนดูเลยยะ
แอนนาเรา ใช่ค่ะแม่
ขอบคุณทุกคนค่ะ
หนู หนูอยากตัดสินใจคบกับมุ้ยแต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามุ้ยเขาชอบหนูแบบจริงจังหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนติดตามเขาล้านหนึ่งหนูก็อยากแบบเออคบเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
รับคนช่วยไหมครับมุ้ยจะมาช่วยคนเหรอ
นี่ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
โอ้ยฉันแพ้อ่ะ
เลิศ
สามในห้าค่ะ
ขอบพระคุณทุกคนค่ะ
เซตแรกฉันแพ้อ่ะ
นี่นะคะ ความเป็นดารา วันนี้มาในธีมแบบปากชมพูแก้มชมพูชุดชมพูเออ
เย่พี่เพชรซื้อบ้านแล้วขอบคุณค่ะคุณบับเบิ้ล เช่าหรือซื้อโอ้ยจะให้บอกยังไงอีกอ่ะก็อยู่ก็อยู่ค่าน้ำค่าไฟเหมือนเดิมอ่ะ
เปลี่ยน feel เล่นสระตัวเองดีไหมอะสระที่เป็นขี้โคลนเลยอ่ะ
หรอ
นี่นะคะ ขอบคุณค่ะคุณแฟรงกี้
ถามว่ามีแรงไหมคะหมายถึงอะไรคะมีแรงไหมพี่ตองสวยจางจากบ่าวสกล
ขอบคุณค่ะ
เลิศแม่ไม่เห็นพาไปดูพวกผลิตผลพวกแตงโมแตงโมอะไรเลย
ตรงนี้คือผักค่ะ ตรงนี้จะเป็นปลูกตะไคร้นะคะ เห็นไหมที่ปลูกไป
อืม
ตรงนั้นจะเป็นถั่วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแตงเนาะอย่ามั่นค่ะ นี่ มาค่ะจะพามาดูนะคะชม
อุ้ยบ่อน้ำแม่เลิศอ่ะ
อันนี้จะเป็นปลูกถั่วนะคะปลูกถั่ว ตรงนี้จะเป็นสระน้ำน้ำเริ่มเยอะแล้วปล่อยปลาแล้วค่ะ
เลิศ
อันนี้จะเป็นแมงลักค่ะ ต้นแมงลักยาวไปเลยนะคะ ทุกคน ปลูกยาวไปสุดนู่นเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณทุกคนค่ะ ข้างล่างจะเป็นตะไคร้ค่ะ ปลูกยาวไปเลยค่ะ
แม่พี่โอมพี่โอมทักมาแล้วว่าพี่โอมบอกว่าบ้านสวยดีนะแกยังไม่เห็นบ้านใหม่หนูไง
หรอ
เดี๋ยวค่อยคุยกับแกก็ได้คุยกับแม่ก่อนเอาเงินก่อนพีเคก่อน
รถ
พี่เพชรฟ้องคนละกี่ล้านครับเห็นในแอปฟ้าพี่เพชรจะเรียกเขาประมาณสองแสนถึงแสนสองแสนประมาณแสนห้าสองแสนค่ะ
ฟ้องในกรณีอะไรอีกล่ะ
เอาแม่มันด่าหนูตอนที่หนูไปฉีดหน้าที่คลินิกแล้วมันก็ด่าน้ำปลาร้าหนู
หรอ
แล้วทีนี้หนูก็เลยร่วมหนูก็เลยเป็นโจทก์ฟ้องคู่กับเจ้าของคลินิกเลยเมื่อก็อย่างหมายศาลเรียบร้อยแล้วก็จะต้องไปขึ้นศาลหนูหนูสามารถเรียกได้คนละประมาณสามแสนกว่าบาท
ต้น เลิศ
แม่ฟ้องห้าคนหนูก็รวยแล้วปะ
เออ
เพราะว่าเขาเอาจริงแม่รู้ไหมว่าซอฟออีพวกกลุ่มในกลุ่มนกเมานั่นแหละ
อ๋อ นี่คือสวนแตง
แล้วทนาย ทนายเก่งมากสามารถหาไอดีหาชื่ออะไรได้หมดเลิศ
เลิศเนาะ ก็ปลูกไว้หมดเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นปลูกพวกต้นมะละกอค่ะ ตรงนี้จะเป็นแตงที่ปลูกไว้ห้าไร่ไว้ขายนี่ไง
โอ้โหเลิศ
เดี๋ยวรอมันเป็นผลผลิตจะไปฝาก มาค่ะ
การไปศาลนี่มันน่าเบื่อน่าเหนื่อยเนาะ
เธอคือดารา เธอไปได้อยู่แล้วแหละ ขอบคุณน้องออมค่ะ ขอบคุณคุณยิมค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เออ สวย เออ ทำหน้าสวย เออ เน็ตทุกเน็ตพี่ตองกระตุก
อะไร กูจะแพ้อีกแล้วเหรอ
เน็ตพี่ตอง เน็ตแม่กระตุกปะ
ไม่นะ
โอเค ตรงข้างล่างจะเป็นข่าค่ะ ปลูกข่ายาวรอบสระ
อีกสองวัน TikTok หลักหนูจะกลับมาแล้วนะแม่
อุ๊ยดีใจด้วยค่ะ
เร็วค่ะ
save ตัวเองเยอะๆค่ะเพราะเธอแบบหลุดตลอดช่วงเนี้ย
เท่ากับว่าตอนนี้หนูจะหนูจะมี TikTok สองช่องชดชด
โลด
แม่ก็ต้องสร้างอีกไว้สักช่องหนึ่งนะคะ
มีอยู่แต่ไม่เคยมีผู้ติดตามถึงพันสักทีมีนานละ
แม่ตู้เย็นถูกๆมันกี่บาทอ่ะ
มีไหมห้าหกพันฉันไม่รู้ฉันไม่เคยมีตู้เย็นนานละตั้งแต่ฉันมาอยู่บ้านนา
ไม่แล้วทีวีล่ะมันกี่บาทอยากรู้ต้องใช้งบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่หนูจะได้ตั้งใจหางานทำเงิน
ทีวีไม่แพงนะทุกวันเนี้ย
ตีไปเลยนะตีไปเลย
ดูหรอหรือว่า
แม่ตีไปเลยทีวีเอาก็อย่าเอามาประดับบ้านมันเมื่อเราไปอยู่บ้านแล้วเราไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์
ออมาประดับ
ใช่
อ๋อโอเค
ก็ทีวีตีไปเลยเนาะทีวีประมาณหกพันเก้าเจ็ดพัน
เออ
แล้วก็อะไรวะ ตู้เย็นประมาณห้าพันห้าพันเก้าก็หมื่นกว่าบาทแล้วก็
ใช่
ต้องมีชุดต้องมีโต๊ะโต๊ะกินข้าวชุดหนึ่งหนูมีโต๊ะอันนี้แล้วหนูเอาโต๊ะอันนี้กลับไปเอาไปได้เออเลิศ
ขอบคุณค่ะ
โต๊ะเครื่องแป้งเอาไปได้อันหนึ่งจบเพราะว่าโต๊ะเครื่องแป้งหนูมีสองอันที่นี่เป็นของหนูอันหนึ่งหนูเอาไปได้หนึ่งอัน
เลิศ
จบ หนูต้องซื้อแค่ตู้เย็น
ก็แค่นั้นทีวีตู้เย็นแอปแอป
ทีวีตู้เย็นแล้วก็เอ่อโต๊ะกินข้าวจบ
อืม วันไหนจะย้ายก็บอกค่ะ
จบ แอร์กี่ตัวคะคุณบูมมีแอร์ตัวเดียวบนห้องนอนค่ะข้างล่างเออจะมีพัดลมตั้งโต๊ะอีกตัวหนึ่งโอ๊ยกูเหนื่อย
หรอ
พัดลมข้างล่างไงแม่แต่ข้างล่างมันไม่ร้อนเลยแต่ว่าถ้าเกิดมีเงินเราก็ติดแอร์เพิ่มอีกตัวหนึ่งเอาแล้วกันในอนาคตอะไรเงี้ยแต่คงจะนานอยู่แหละแต่หนูจะตั้งใจทำงานแบบสุดๆแม่รอดูหนูได้เลยแล้วแล้วที่ที่หนูอยู่มันไม่มีแบบมันมันอยู่ไกลพอสมควรจากตลาดต้นตรงต้นตาลอะไรเงี้ยแม่เอากูแพ้อีกแล้ว ขออีกหนึ่งเซตค่ะ
เดี๋ยวจะช่วยปักตะกร้าขายค่ะเดี๋ยวจะช่วยแบบทำกินแบบอะไรแล้วก็จะแบบแบบถ้าหล่อนมีตะกร้าแล้วจะจะปักช่วยขายอีกแรงค่ะ
เออช่วยดู แต่แอร์อยู่เอ้ยหนูจะเอาแอร์แบบที่พี่โอมขายด้วยเขาเรียกแอร์อะไรนะ
แอร์แอร์ตั้งไงแอร์แอร์ล้อเลื่อน
เออแอร์แบบนั้นมันมันไม่มันไม่แพงเลิศเบิกไปก่อนค่ะเลิศเลิศ
เลิศ
เดี๋ยวเมื่อกี้จะพูดอะไรนะแล้วหนูก็จะเปิดพันธมิตรใครอยากให้หนูขายอะไรหนูจะขายทุกอย่างเลยอะ
ออกเป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ
ทำได้เพราะหล่อนมีชื่อเสียง
ขายทั้งของตัวเองแล้วก็เป็นนายหน้า
ใช่แม่ก็ทำอยู่แต่ฉันได้แค่แบบ สี่ห้าร้อยฉันไม่ได้ป๊อปเนาะ
อืม
ขอบคุณค่ะอู้ทาปาก
ลูกจะนอนข้างล่างหรือข้างบนจริงๆเป็นคนที่นอนอยากนอนข้างล่างค่ะ
เธอจะไปไหนอะทำไมเธอต้องแต่งหน้าสวยขนาดนั้นละงง
มันไม่ไกลหรอกพี่บูมันก็อยู่ติดถนนใหญ่นั่นแหละแต่ว่ามันเหมือนมันเหมือนไกลจากตรงเนี้ยตรงนี้มันมีความรู้สึกว่ามันใกล้เซเว่นมันแต่ทุกตรงนู้นก็มีมันก็เป็นอีกหนึ่งคอม feel เหมือนบ้านเคหะแม่บ้านเอื้ออาทรบ้านเคหะ feel แบบนั้นเลยอ่ะ
เออเออ
เออ
ก็ดีนะอยู่ไกลที่จะมาอยู่ไกลที่ซื้อที่เที่ยวหล่อนก็จะดีขึ้นแต่ก็ไม่ดีหรอกหล่อนก็ไปได้อยู่ดี
แต่มันก็มีครบมันแบบแต่มันออกมามันก็มีร้านขายของชำร้านซักรีดมีทุกอย่างครบเหมือนกับเป็นอีกคอมคอมเป็นอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่ง social society อ่ะ
เออ ก็จะเป็น private นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เพียงแต่ว่าหนูจะไม่หนูจะมันจะทำให้หนูขี้เกียจออกไปเที่ยวหรือไปเลยโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
ถ้าสัตวรรษไม่มารับ
ค่ะ ขี้เกียจไปเที่ยวนี่งงมากกูไม่เชื่อค่ะ คบกันมาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีไม่เห็นขี้เกียจสักวัน
ขี้เกียจออก
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
อันนี้เซตสุดท้ายแล้วนะคะผู้ชมขาสามในห้านะคะเพชรต้องการชนะตองนาตาลีสักแมตช์หนึ่งได้ไหมคะเมื่อวานหนูชนะกับแข่งกับใครหนูก็ชนะหมดแต่ตายแล้วมาแข่งกับตองแพ้
อ่อยหรือเปล่า ขอบคุณ เอฟ ซี พี่เพชรนะคะ ที่ช่วยมาส่งของขวัญให้พี่ตองค่ะ
พี่ตองช็อตเก่งมาก
ขอบคุณน้องแฟรงกี้ค่ะ thank you so
ทำไมคะแนนนำขาดขนาดนั้นเออคนรักพี่ตองเยอะค่ะ พี่ตองเขาเป็นเน็ตไอดอลบ้านนาอันดับหนึ่ง
นี่คือถนนหน้าบ้านนี่
มีถนนส่วนตัวมีสระว่ายน้ำส่วนตัวโอ๊ยเลิศ
เลิศไหมหญิง อย่ามาเลิศ หล่อนอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกค่ะหล่อนอย่ามามั่นนางปลาบู
อยู่ไม่ได้จริงๆแม่เดินไปเดินมาแถวหน้าบ้านหนูก็หนูก็เบื่อแล้ว เลิศ
นี่นะคะ
เลิศ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ฝากกดหัวใจหน้าจอด้วยนะคะฝากกดติดตามพี่ตองด้วยสวัสดีสี่สิบสี่ท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ค่ะ
ให้ไปยายตองพอได้ สวัสดีค่ะ
คนดูเท่าไหร่แล้วอะ
สามร้อยเอง
วันนี้หล่อนผิดกฎบ่อยเนาะ
ใช่แม่พอเป็นเริ่มจะเด้งเตือนมาเพราะว่าสิบนาทีสิบนาทีไม่หรอกเพราะช่องนี้มันปักตะกร้าปุ๊บหนูไม่สามารถโชว์แบรนด์อื่นได้เลย
ใช่ไง
พี่ตองจบมีบ้าน
ขอบคุณค่ะ
พี่ตองจบมีบ้านมีสวนมีความสุขที่สำคัญมีผัวเลิศมากจากน้องบูมผู้จัดการดาราค่ะ
ค่ะอีโบม
อีบูมอีบูมอีบูมมีผัวไม่ได้หรอกเพราะว่าชอบแย่งผัวคนอื่นมันไม่มีวันมีผัวิ
มัน เล ศเผากันเองดี เฮ้ย
อีบูมไม่มีวันมีผัวได้เพราะอีบูมชอบแย่งผัวคนอื่นก่อนถ้าอยากจะมีผัวต้องหาผัวที่ไม่เป็นผัวของคนอื่นก่อนอันดับแรก
การเป็นเพื่อนอาชีพนี่มันเลิศเนาะเผากันเอง ก่อนที่จะบอกใครบอกตัวเองด้วยค่ะอย่ามั่นเนาะ
เลิศ ช่องเก่าไปไหนอ่ะช่องเก่า อีกสองวันไลฟ์ได้ค่ะ
บินค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เพชรช่วงนี้บินเก่งค่ะเพราะว่าปลารักพ่อ
พี่เพชร พี่เพชรเคยโดนแย่งหลัวไหมไม่เคยอะค่ะหลัวเพชรทุกคนติดพี่เพชรหมด
เพราะเพชรสวยมาก
ใช่นอกจากเพชรไปติดผู้ชายอื่นแล้วก็สลัดหลัวตัวเองทิ้ง
จ้าสวยสวยประจักษ์
สวยประจักษ์ ทุกคนค่ะจะหมดเวลาแล้วเร็วๆหนูได้นิสัยแย่งผู้ชายมาจากแม่เพชรค่ะเออเลิศ
เลิศ
แรง
ขอบคุณค่ะคุณออมขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณยิ้มค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณน้องแฟรงกี้ขอบคุณทุกคนนะคะ
สามสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ เลิศโอ๊ยแล้วก็จะ
เลิศ
แข่งอีกนะเนี่ย โอ๊ยอย่านะ
ขอบคุณค่ะ
ขออะไรแพงๆหน่อยค่ะเพื่อค่ายายตองหนึ่ง
เลิศ เลิศขออะไรแพงๆเลิศ
สิบสองสิบโอ๊ยแพ้สองวันติดดาราตกกระป๋องไปแล้วเหรอเนี่ย สี่ขออะไรแพงๆ จบ ไม่มีวันชนะได้กูงงมาก
ขอบคุณค่ะทุกคน
เธอมันเลิศเนาะ
ทำไมอะดารา
แม่หนูชนะทุกคนเลยนะแต่หนูแพ้แม่คนเดียวหนูงงเอาคนดูสี่ร้อยแม่ขอแข่งอีกรอบนึงรอบสุดท้าย งงมาก
<laughs>
ขออีกรอบนึงค่อยไปค่ะเพราะว่าคนดูเยอะเมื่อกี้คนดู
คนเขาชอบดูหน้าหล่อนเวลาตกใจหรือเปล่าเฮ้ยเขาเห็นหน้าหล่อนเวลาลุ้นแบบว่าฉันจะชนะฉันจะแพ้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเธอ
หรอแม่เพชรแพ้อีกแล้วใช่ค่ะ
ฉันรู้นะว่าแพ้แกแพ้เพราะอะไร
เพราะอะไร
แพ้เพราะฟิลเตอร์ฉันแรงมากขนาดตาฉันยังมองไม่เห็นเลยค่ะ
หรอ
นี่ดูฟิลเตอร์สิ ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์นางเอกหนังจีนค่ะตาตี่เวอร์ ขอบคุณทุกคนค่ะ
หนูรู้แล้วว่าหนูต้องนอนสองชั่วโมงหนูถึงจะมี power
เที่ยวเก่งขนาดนั้นเนาะเอาเวลาไหนพักผ่อนพักบ้างค่ะ
แม่ต้องวีน
เที่ยวตั้งแต่สิบ เที่ยวตั้งแต่รู้จักกันจนตอนนี้ยี่สิบกว่าปียังเที่ยวอยู่งงมาก
พี่เพชรไม่เคยชนะพี่ตองได้เลยเลิศ อ่านเม้นต์หน่อยค่ะแม่แม่ด่าหน่อยค่ะเหมือนพี่เพชรแห้งๆต้องถอนไหมครับพี่เพชรต้องนอนค่ะพี่เพชรต้องนอนสองชั่วโมง หรือว่าต้องกินเบียร์วะแล้วมันจะสดใสขึ้นมาทันที
โอ้ยเขาปั่นอะไรก็ขึ้นเนาะควรนอนค่ะโอ้ย
หรอ เออหนูว่านอนแหละ
ตายแล้ว
แม่ไม่อายคนหรอกมานั่งขอของขวัญอายทำไมคะ กูไม่จำเป็นต้องอายใครค่ะรุ่นนี้ไม่ต้องอายแล้วลูกหน้าแม่น่ะด้านยิ่งกว่าคอนกรีตอีกค่ะพักอาย
พี่ตองคะรับปลาหมอคางดำมาปล่อยที่สระไหมคะเชิญค่ะเอามาค่ะจะมาทอด
บอกตัวเองเถอะค่ะอายไหมที่มาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ ดาราเขายังนั่งของานเลย
เลิศ
อีโง่
เริ่มแล้ว คนต้องดูเยอะแล้วแหละ
ดารานางแบบเขายังนั่งของานเอเจนซี่เขายังนั่งของานละครเลย
อุ๊ย
กูเป็นเน็ตไอดอลนั่งขอของขวัญกูผิดตรงไหน
คุณค่ะ เริ่มเลย อันนี้เขาเรียกว่าพูดสะกิดแตกโอ้โอ๊ยอะไรติ๊กตอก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 
ก็เป็นโง่อะ ไม่อายเหรอมานั่งของานดาราระดับไหนเขายังของานทำเลยงานในวงการเลยเขายังอยากได้งานพรีเซนเตอร์กันเลย
คุณน้องพีพีค่ะ เลิศ ขอบคุณค่ะอุ๊ยเราตามดารารอบนี้นางต้องชนะแน่เลยอ่ะดาราซุปตาด่าทีไรขึ้นเนาะ ก็ดูห้าร้อยเลยเหรอด่าทีนึงอ่ะ
ของานเขาก็ทำงานนะแม่กูขอของขวัญกูก็นั่งแหกตายเขามีความสุขอยู่นี่ไงอีโง่
อุ๊ย
มึงเข้ามาดูกูเพราะอะไรอ่ะมึงตอบเหตุผล คนที่เขาใช้ของขวัญคนคนหนึ่งได้เขาต้องมีเหตุผล
คุณคนดูสี่สิบเก้าคนค่ะ
เนี่ยของขวัญมาชัมเวอร์เนี่ยเขาให้เพราะอะไรกูอยากจะถามเขามึงถามเขาสิเขาให้ของขวัญกูเพราะอะไร ไม่พอใจก็ออกคำออกคำเนอะแปลว่าอะไรอะคะไม่พอใจก็ออกคำเนอะแปลว่าอะไรอะคะแปลเป็นภาษาไทยให้หน่อยค่ะหนูให้ของขวัญพี่เพราะพี่น่ารักเออ
ไม่พอใจก็ด่าค่ะเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ่านดีๆค่ะอ่านไม่ออกอะไม่ค่อยเก่งภาษาไทยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่พอใจก็ด่าเลยค่ะแม่อ๋อเขามาว่าแม่ก่อนนะลูกเขาบอกว่าแม่ไม่อายเหรอ ก็แม่ทำไมแม่ต้องอายอ่ะ
นี่นะคะ
เขาให้ของขวัญแม่เพราะเขารักแม่ค่ะเออจบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยสมัยคะแนนสูสีกันจังเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยง่วง
ควรจะพักผ่อนแล้วก็นอนหลับเนาะดารา
เราสองชั่วโมงเดี๋ยวตื่นมามีแรงค่ะ
ไม่ใช่ค่ะนอนสองชั่วโมงตื่นมาแล้วตามศตวรรษไปเที่ยวต่อค่ะฉันรู้ค่ะพักมีแรงเนาะ
แม่ยังมีอะไรให้อายอยู่อีกเหรอ อุ้ยยายตองจะนำแล้วว่ายายตองนำแล้วอีกแล้วว่า
เลิศ หมุนตัวต่อค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยิมอุ้ยเบะเบะอุ้ยตายแล้วเบะอุ้ยขนาดเบะปากยังสวยเนาะอย่าไปฉีดปากหมอหน่อยทำไมไปฉีดสวยจังเลยวะ
น้องยีมย้ายมาฝั่งนี้สิลูก
เลิศ
ตายแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณแฟรงกี้ขอบคุณคุณนานาค่ะขอบคุณค่ะ
สามสิบวินาทีสุดท้ายอ่ะ
เบะ เริ่มเบะแล้วเริ่มเบะดี
ไอ้ไอ้
ขอบคุณคุณแฟรงกี้ค่ะ
ไอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้นำกูขาดลอยเวอร์แพ้อีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เลิศ
เลิศ ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะอุ้ยว้าว อุ้ยทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยล่ะ
ว้ายสวยจริงค่ะอ้ายเลิศ
เลิศ เลิ
I am winner thank you so much bye เพื่อนรักขอบคุณค่ะ
ศ
thank you so much นะคะ เอ็ม วี พี ของวันนี้เลยก็คือ Miss Global Miss Global Thailand มาให้ของขวัญ
เลิ ศ
แม่น้องๆน้องๆ Miss Global Thailand มาให้ของขวัญหนู
อุ้ยทำไมหนูสวยล่ะ เป็นคนดังเหรอหนู
หนูสวยจริง แต่เขาไม่กล้าทักหนูวันที่เขาเจอหนูงงไหม
เขากลัวเธอค่ะ เพราะเธอแบบพุ่งแรงเวลาเจอผู้ชายหล่อๆเธอจะพุ่งอะไรอย่างเงี้ย
คุณมาแตกหมูยูนเชิดอยู่เฉยๆค่ะอย่ามั่น
ทำตัวเป็นนางพญาผู้ชายก็จะเข้าหาเองค่ะ เบะ
ไปค่ะจบแล้วค่ะ
ยังไงก็ขอบพระคุณนะคะ เพชชี่ที่แบบว่า
ถ้าถ้าคืนนี้ยังไม่นอนก็มา พี เค กันใหม่ได้ช่วงทุ่มสองทุ่มค่ะ
โอเค น่าจะไลฟ์ในบ้านแหละ ถ้าไลฟ์ได้นะคะ
ก็ฉากหลังแม่ที่เป็นผ้าสีน้ำเงินไง
เออได้
แค่นี้แหละ
ขอบคุณนะคะดารา
มีคนรอขึ้น พี เค กับหนูอีกเยอะ
ค่ะ
ผู้ชายค่ะ
เออ พอเห็นมิสเตอร์โกโบแล้วรีบไล่กูเนาะ พฤติกรรมเดิมไม่เคยเปลี่ยนยี่สิบปีงงมาก
แม่ อ๋อมันเจ็ดเซตแปดเซตแล้วอีแก่ เออจบนะคะ แม่ค้างค่ะไว้แรงมาก เลิศ ทุกคนเพชรขอไปนอนก่อนได้ไหมอ่ะสองชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเพชรจะกลับมาเพชรสัญญาเจอกันคืนนี้ค่ะ อ๋อ ดาราเปื่อยเวอร์